จากโพสต์นี้นะครับของ IT 24 ชั่วโมงครับ
เตือนระวังอย่าลบแอปทางรัฐหลังลงทะเบียนเงินดิจิทัล10,000 บาท เพราะจะล็อกอินตรวจสอบการรับสิทธิไม่ได้ IT 24 HR Profile 1ใหม่
ก็เป็นข้อเตือนไว้ละกันนะครับผม คือเดี๋ยวผม control home ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ในตอนนี้หลายท่านก็น่าจะลงทะเบียน เงินดิจิทัล 10,000 บาทเนาะ
Link skip to
เรียบร้อยแล้วกันหลายท่านนะครับ ข้อแนะนำของทางเว็บ IT 24 ชั่วโมงก็เดี๋ยวผมกด heading มานะครับ ผมใช้ NVDA ร่วมกับ PP ตาทิพย์ซึ่งเป็นโปรแกรมอ่านจอภาพและเสียงสังเคราะห์ภาษาไทยที่ทำให้คนตาบอดสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ
เมแดนมาร์กเตือนระวังอย่าลบแอปทางรัฐหลังลงทะเบียนเงินดิจิทัล10,000 บาท เพราะจะล็อกอินตรวจสอบการรับสิทธิไม่ได้ Heading Level 1
สำหรับคนที่ลงไปเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าหลายคนก็พบว่ามันกดเข้าสู่ระบบไม่ได้ แต่ยังตรวจสอบได้นะครับ เขาเตือนว่าอย่าลบแอปออกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้รอการตรวจสอบก่อน โพสต์นี้เขียนไว้วันที
วันที่ colon 3 สิงหาคม
่
2024 by
3 สิงหาคมนะครับ
ลิงก์ IT 24 ชั่วโมงหมวดหมู่ colon
โดย IT 24 ชั่วโมงนะครับ โดยเนื้อหา
เตือนระวังอย่าลบแอปทางรัฐหลังลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัล10,000 บาท เพราะจะล็อกอิน
ก็เอาเป็นว่าคือตอนนี้ใครโหลดแอปแล้วก็ ลงทะเบียนสำเร็จพยักหน้าได้แล้ว หรือจะส่งจุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ได้แล้ว ผ่านแล้ว แล้วเขาบอกรอการตรวจสอบสิทธิ์นะครับผม ก็ข้อแนะนำเขาบอกว่าอย่าลบแอปนะครับ เพราะถ้าลบแอปแล้ว
ตรวจสอบการรับสิทธิไม่ได้ โดยทางการไทยแลนด์นักพัฒนาแอปทางรัฐได้ประกาศเตือนว่า
กาไทยแลนด์เนี่ยเป็น DGA Thailand นะครับผมก็อย่าไปลบนะ เดี๋ยวจะทำให้เราตรวจสอบสิทธิ์ไม่ได้ในตอนนี้นะครับผมคือแต่จริงๆเขาก็จะประกาศนู่นนะครับ 22 กันยานู่นนะครับ
ทางรัฐออกจากอุปกรณ์ของท่านหลังลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ต
คืออย่าไปลบออกนะครับตอนนี้
เนื่องจากอาจทำให้ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ชั่วคราว และไม่สามารถเช็คสถานะการลงทะเบียนรับสิทธิดิจิตอลวอลเล็ตของตนเองได้
เขาบอกแล้วนะครับ
Figure has detection กาไทยแลนด์
แต่เขาก็ยังบอกต่ออีกว่า
Out of figure แต่หากท่านเผลอลบแอปไป โดยที่ก่อนลบได้กดลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตไว้แล้วนั่นหมายความว่าได้ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตของท่านแล้ว
คือถ้าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วคำว่าสำเร็จอันนี้ผมจะขออนุญาตส่งเป็นเสียงอย่างเดียวให้ฟังนะครับ เราก็หาแอปทางรัฐบนมือถือผมสมมุติบน iPhone นะครับ ก็กดเข้าที่แอปทางรัฐนะครับ
กำลังเปิดทางรัฐทางรัฐเข้าสู่ระบบปุ่ม
ก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบอยู่ด้านบนสุด
เข้าสู่ระบบปุ่ม
เนี่ยนะครับ เพราะว่าหลายท่านตอนนี้ก็ จะยังแบบเข้าสู่ระบบในตัวแอปไม่ได้ แต่คุณลงทะเบียน Digital Wallet ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็ปัดขวามา
กำลังหาอะไรสแกน QR โครงการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบปุ่ม
เราก็มาที่ปุ่มเดิมนะครับ สมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบตรงนี้จะเป็นการเช็คสถานะในกรณีคุณลงทะเบียนไว้สมบูรณ์แล้วนะครับ
สมัครสมาชิก
แล้วก็เขาก็จะโหลดนิดนึง
Loading ภาพมีเนื้อหาเพิ่มเติม
แล้วก็จะมีการบอกตรงนี้เราสามารถมาตรวจสอบสถานะตรงนี้ได้
เรากำลังตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล
นะครับ
ระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้อง
รายละเอียดก็จะประมาณนี้เนาะก็ คือตรงเนี้ยเราก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณเผลอลบไปนะครับ ทาง DGA Thailand แจ้งไว้แล้วว่า
ทั้งนี้หากคุณยังไม่เคยมีบัญชีทางรัฐมาก่อนแม้ท่านไม่สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบสถานะได้ในขณะนี้ ท่านสามารถทำการสมัครและยืนยันตัวตนสร้างบัญชีแอปทางรัฐได้ในเร็วๆนี้ โดยการจะแจ้งให้ทราบผ่านช่องทาง Facebook
ทาง DGA Thailand นะครับผู้น่าจะเป็นผู้พัฒนาแอปทางรัฐนะครับ ก็แจ้งว่าจะมีการเปิดให้สมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบของแอปทางรัฐคือเข้าสู่ระบบตามปกติของแอปนะครับ แต่ที่เราไปเข้าสู่ระบบลงทะเบียน อันนั้นจะเป็นตัว ดิจิ t a ลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ ในส่วนของโครงการนั้น ดังนั้นตอนนี้ข้อแนะนำก็ คือ
With C I Link Skip to เตือนระวังอย่าลบแอปทางรัฐหลังลงทะเบียนเงินดิจิทัล10,000 บาท เพราะจะล็อกอินตรวจสอบการรับสิทธิไม่
ดังนั้นนะครับ ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วแอปก็ไว้อย่างนั้น รอเอาไว้ตรวจสอบสิทธิ์อย่างเดียวนะครับ ก็เป็นข้อแนะนำที่นำมาขยายความจากโพสต์นี้ขอบคุณทาง IT 24 ชั่วโมงที่เตือนกันด้วย เพราะว่าบางท่านอาจจะไปเผลอลบแอป มันเปลืองพื้นที่ลบแอป อย่าไปลบนะครับ ตอนนี้อย่าไปลบนะครับ ถ้าคุณยังจะใช้สิทธินี้อ่ะไปก่อนครับกับความรู้ที่นำมาฝากกันกับบริการหมอคอมทางสายด่วน 1414 พลัสครับ สวัสดีครับ